สำหรับตัว CATL เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ Market Share ก็ประมาณสัก 35-40% ผลิตแบตเตอรี่ให้กับผู้เล่นรายใหญ่ๆเนาะอย่าง Mercedes-Benz BMW พวก NIO นะครับ Hyundai ต่างๆ 2นะครับก็คือตัวผลประกอบการของเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งผลประกอบการในช่วงของไตรมาสที่1เนี่ยกำไรปรับตัวเพิ่มขึ้น 33% อัตราการทำกำไรขั้นต้นขยายตัว 10 percentage point เมื่อเทียบกับปีที่แล้วมาอยู่ที่ 24.4% แม้ว่าราคาแบตเตอรี่จะมีการปรับตัวลดลงมาก็ตาม 3 CATL เนี่ยมีการเพิ่มการลงทุนและก็ การวิจัยพัฒนาปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก 10% สามารถจะ maintain การเป็นผู้นำในเทคโนโลยีของผู้ผลิตแบตเตอรี่ได้ 4 นะครับก็คือตัวการไปสู่ตัวธุรกิจใหม่ เป็นคนทำ Energy Storage Storage Hybrid System E-Mobility Solution ต่างๆ แบตเตอรี่ Swapping รวมถึงทำตัว Autonomous ด้วย อีกส่วนหนึ่งควบคุม Supply Chain ก็มีการลงทุนในเหมืองลิเธียม โคบอลต์ และก็ตัวนิกเกิลในอินโดนีเซีย แอฟริกา และก็อเมริกาใต้ เป็นการควบคุมต้นน้ำยันปลายน้ำ ทำให้ความเสี่ยงจากการขาดแคลนวัตถุดิบนะครับ แล้วก็การลดต้นทุนเมื่อเทียบกับตัวคู่แข่งเนี่ยทำได้ดีกว่า อันนี้ก็คงจะเป็นภาพของ CATL